ตามที่มีข่าวปรากฏอยู่ในสื่อมวลชนและก็โซเชียลนะครับหลายๆ สำนักนะครับพวกเราก็ทราบกันอยู่ว่าเพจดังที่โพสต์ว่านักเรียนกิน ข้าวไข่ต้มกับน้ำปลานะครับซึ่ง เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอาหารกลางวันเด็กก็โพสต์ว่าข้อว่าอาหารกลางวันเด็กโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ นะครับแม่ลาน้อย นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางสพฐ.เองก็ได้รับทราบ นะครับ ข่าวนี้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ และด้วยความรวดเร็วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราได้ส่ง เจ้าหน้าที่นิติกรจากสสส.นะครับลงไปพื้นที่แล้วตอนนี้ถึงพื้นที่แล้วนะครับและก็ ดำเนินการในส่วนที่ดำเนินการของสพฐ.ก็คือหนึ่งสั่งให้ผู้อำนวยการคนนี้ออกจากพื้นที่มาประจำอยู่ที่สพฐ.นะครับการเดียวกันก็ตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จภายใน7วันนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ผมต้องเรียนเน้นย้ำว่าในเชิงนโยบายนั้นสพฐ.ได้กำชับ ผมเองผมประชุมโรงเรียนที่ นักเรียนอยู่ประจำพักนอนซึ่งต้องดูแลอาหารเด็กเช้าเที่ยงและก็เย็นเนี่ยนะครับกำชับ เน้นย้ำไปแล้วว่าจะต้องดูแลอาหารให้มีคุณภาพนะครับอาหารต้องถูกหลักโภชนาการอาหารต้องครบ5หมู่ นะครับแล้วก็ อาหารจะต้องให้นักเรียนทุกคนได้กินอิ่ม นะครับนี่คือแต่จากการลงพื้นที่ไปเยี่ยมก็พบว่าโรงเรียนส่วนใหญ่นะครับ ผมเองมีโอกาสไปเยี่ยมท่านผอ.สำนักก็มีโอกาสไปเยี่ยมท่านรองเลขาเกตทิพย์ที่ดูแลสำนักก็บางครั้งเราก็สุ่มไปเยี่ยมถึงตอนบางทีก็ไปตอนเย็นบางตอนเที่ยงตอนกลางคืน เราก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ของเราก็ทำได้ดีนะครับดูแลเด็กไปสัมภาษณ์เด็กโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเด็กทุกคนก็ยืนยันว่าอาหารที่กินส่วนใหญ่ก็มีคุณภาพเป็นอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ แต่มีอยู่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมต้องเน้นย้ำอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ พฤติการของผู้ในการโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เป็นแค่ส่วนน้อยซึ่งผมต้องถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เรา ต้องรีบดำเนินการจัดการตามระเบียบกฎหมายโดยเคร่งครัดและก็ต้องยืนยันว่าการเรื่องอาหารกลางวันเด็กนี่เป็นนโยบาย เป็นข้อสั่งการนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านกำชับแล้วว่า เรื่องพวกนี้ต้องไม่มีการทุจริตต้องไม่มีเรื่องของการหาประโยชน์จากนักเรียนหรือโครงการที่โดยเฉพาะเรื่องอาหารกลางวันนมโรงเรียนนี่นะครับต้องไม่มีการหาผลประโยชน์เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วย ดูแลเรื่องพัฒนาการเด็กแต่ดูแลเรื่อง เด็กได้กินอาหารอิ่มก็จะทำให้นักเรียนเรียนดีแล้วก็มีความสุขซึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้โทรมากำชับ เน้นย้ำว่าสพฐ.ต้องรีบดำเนินการ ตามข้อสั่งการและก็ตามมาตรการตามนโยบายเรื่องนี้อย่าง ตรงไปตรงมาและก็อย่างเคร่งครัดซึ่งเราได้กำชับ คณะกรรมการไปแล้วว่าต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงให้ปรากฏภายใน7วัน นะครับ เมื่อครบ7วันได้ข้อเท็จจริงแล้วเราจะต้องรีบดำเนินการถ้าพบว่ากระทำความผิดมันคงโดนกันหลาย หลายเรื่องนะครับทั้งทางวินัยทั้งทางอาญารวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็คงจะต้องลงไปช่วยกันนะครับก็ต้องฝาก เน้นย้ำไปยังผู้ในการผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่ ดูแลเรื่องอาหารกลางวันวันนี้ผมก็จะว่าอยากจะพูดเป็นภาพรวมเลยว่าไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนในสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับ จะต้องพาดพิงรวมไปถึงโรงเรียน อื่นๆโรงเรียนประถมศึกษาอื่นๆทั้งโรงเรียนที่สังกัด อื่นๆที่มีนักเรียนอยู่ประจำและโรงเรียนที่จัดอาหารกลางวันให้นักเรียนต้องฝากเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า ขอให้ท่านผู้ในการเขตนะครับขอให้ผู้ในการสถานศึกษาได้กำชับ ได้ดูแลได้มีคณะกรรมการติดตามนะครับ คุณภาพอาหารนะครับให้ครบถูกต้องตามหลักโภชนาการนะครับให้เด็กทุกคนได้กินอิ่มเพราะนั้นต้องฝากย้ำไปทุกหน่วยทุกเขตทุกสถานศึกษาขอให้ท่านผู้ในการโรงเรียนได้ เอาใจใส่ดูแลเรื่องนี้และอย่าให้มีการทุจริตนะครับ ต้องควบคุมกำกับโดยอย่างเคร่งครัดนะอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่หลังจากนี้สพฐ.จะดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่มีอยู่ทุกอย่างอย่างเคร่งครัดครับ